เคยสังเกตกันบ้างไหมครับว่าแฮนด์ที่มีลักษณะแบบนี้เขาเรียกว่าแฮนด์อะไรและมันมีประโยชน์อย่างไรทำไมต้องใช้ในจักรยาน gravel ครับ เดี๋ยวผมจะพาไปฟังกันเลยครับ ที่เห็นอยู่ในรูปนี้ครับเขาเรียกว่าแฮนด์ flare ครับ flare นะครับแปลตรงๆตัวแปลว่าบานออกนะครับแฮนด์ก็เลยมีลักษณะที่บานออกครับ อย่างที่เห็นอยู่นะครับ ในส่วนที่มีลักษณะที่เปลี่ยนไปนะครับ ก็เพื่อที่จะช่วยนะครับในการควบคุมจักรยานนะครับ ในทางยากลำบาก เพราะว่าในส่วนที่บานออกนะครับ จะทำให้ลักษณะของการวางมือของเรานะครับ เปลี่ยนไปด้วยครับทำให้การวางตำแหน่งของข้อมือเพิ่มมากขึ้นครับทำให้ตัวผู้ขับขี่นะครับ เป็นธรรมชาติมากขึ้นนะครับ ในการปั่น และลดความเครียดที่หัวไหล่นะครับ ของตัวผู้ปั่นที่จะต้องปั่นในทางลูกรังหรือหินกรวดนะครับ เป็นเวลานานๆครับแฮนด์ยังออกแบบให้มือนะครับ ใกล้กับตัวเบรกมากขึ้นนะครับ เพิ่มความมั่นใจให้กับผู้ปั่นมากขึ้นนะครับ เรียกว่าโดยรวมๆแล้วนะครับแฮนด์ flare หรือว่าแฮนด์บานออกนะครับ เป็นแฮนด์ที่มีลักษณะพิเศษนะครับ ที่ช่วยให้ตัวนักปั่นนะครับ ปั่นสบายขึ้น แล้วก็ควบคุมเสถียรภาพของรถได้ดีมากยิ่งขึ้นครับ ในจักรยานประเภทถนนรุ่นใหม่ๆนะครับแฮนด์ flare ที่ติดกับตัวรถนะครับ จะเป็นแฮนด์ที่เรียกว่าเป็นแฮนด์ในอนาคตก็ว่าได้นะครับแฮนด์ออกแบบมาให้พื้นที่ในการรับน้ำหนักที่มือนะครับ เพิ่มมากขึ้น ช่วยให้ตัวนักปั่นนะครับ อยู่ในท่าที่ aerodynamic เพิ่มมากขึ้นนะครับ แต่ในที่นี้ผมกล่าวถึงแฮนด์ flare ที่เป็นของ gravel นะครับ ไม่แน่นะครับ ในอนาคตเราอาจจะเห็นอีกหลายค่ายนะครับทำแฮนด์ flare ออกมานะครับ ในรถที่เป็นตัวขึ้นเขาหรือว่าตัว aerodynamic นะครับ ความรู้สำหรับแฮนด์ flare นะครับ หรือว่าแฮนด์ gravel สำหรับผมก็มีเพียงเท่านี้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ